สำบายดี ช่วงบ่ายๆครับ ช่วงใกล้สิบ่ายแล้วที่บ่ได้เบิ่งนาฬิกา ลงมาให้อาหารปลากับหลานน้อย หลานน้อยก็กำลังเบิ่งปลาเดี๋ยวมากินเงี้ยนะโอ้มันอยากสวมมือ
โอ้ยจมเกินหา
จนว่าไม่ได้กินหอดคนตัวปลา
ปลาเนี่ยมันกินหัวคนใด
ปลาดุก นี่เขาเรียกว่าปลาดุกอุย
ปลาดุกเนี่ย
เพื่อกับมันมาใกล้ๆคนว่ามันอายคน ว่ามันย่าน พ่อปนพ่อลาบแล้ว เขา ช่วงเกี่ยวเขากินได้ ลูกหลานเขามายามก็ ให้เขาตักกิน
มันที่มีคนเสีย
แม่น
โดนนะ น้องปลาโดนให้
เวลาจะไปมองมันติตกน้ำเลือกสวมหัว มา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 กินปะเอาไปเลยอ้อมซับอ่ะนี่ ไปเรื่อยๆให้กินเป็นจุดเป็นจุดไป
ได้เต็ม
เดี๋ยวไปหอดมองให้กันค่อยๆจับไม่จับบ่เฮีย
เขาเก็บจับให้เด้อ
กำเดียวบ่ต้องจับมันสิเฮีย มันสิเฮียทิ่ม ไปพูดไกลๆพุ่นไปพูดไปย่างก้อมมันก็ห้อง ไปจะค่อยเอาให้มันกิน
นี่นะมันขี้ไหนเถอะ
มันจังบ่เฮีย นี่ให้
อ่าฮะ
ไปเรื่อยไปย่างพุ่นมาย่างพุ่นหมองเก้าน่ะ หมองเขาไปเมืองบ้านนี่ บรรยากาศ
ปลาดี
รอบริมสระ บ้านสวนวัชรพลย่างไปเลยไป หมองเก้า ลูกนี้ก็ได้
นี่กัน
ได้หมด มาเด้อมาเด้อเอื้อนมันมามากินเนี้ยเอื้อนมัน
มากินเฮีย
มากินเนี้ยเด้อฟังสิบอกมันมาเด้อมาเด้อ ป่าเอ้ย
มาเตรียม
นี่
มาเตรียมหัวเนี่ย
นะเดี๋ยวมาเลย บ้านเขาไปเด้อ เดี๋ยว มาเด้อมาเด้อตัวใดบ่มาก็บ่ได้กิน
ตัวไหนมามาได้กิน
บ่ได้กิน
ไม่ได้กินเดี๋ยว
ไป บ้านไปไปเรื่อยๆบ้านเป็นจุด <laughs> บ้านเป็นจุด มาเด้อมาเด้อบอกกันเด็ก บรรยากาศ <laughs> รอบริมสระบ้านสวนวัชรพลพี่น้อง
ความสวนแล้ว
น้ำกำลังอยู่ตัว มันเหีย
จ้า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 
เอื้อนมันมาตัวเนาะ
มันมา
เอื้อนป๋าบอกโอ้ยรองเท้าหลุด รองเท้าพระเอกหลุดแล้ว รองเท้าพระเอกหลุดแล้ว
แต่ดีนะ
กำคนนะกำเดียว ว่าลงไป มันก็กินของมันเอง
ไม่ก็
ไปย่างก้อนไป ย่างออกก้อนตา ย่างออกก้อนไปเลย โอ้ยกว่าเขาสวมหัวเลย เดี๋ยวละกว่า เดี๋ยวเขาไปตีเกียร์ฟังพุ่นเนาะ ให้อาหารฟังพุ่นเนาะ
มาเขางอน
กำมันเฮีย มันเฮียอะไร
ไม่ได้กินเด้อผู้ใดมาได้กินเด้อ
ไผบ่มาบ่ได้กิน
ผู้ใดมาได้กิน
ไผบ่มาได้กินไผบ่มาบ่ได้กินถ้าใครมาถึงได้กิน
ผู้ใดมา
จังค่อยได้กินถ้าไม่มาถ้าขี้เกียจไม่ได้กิน
ถ้าที่ได้เก็บจนไม่ได้กิน
ถ้าขี้เกียจ
ถ้าขี้เกียจ
ไม่ได้สเต็ก
จะได้จะแตก พ่อมันติดค่ะ
สวัสดี
พ่อมันสอนแต่ค่ะ
แม่น มากินนะมากินนะบอกมัน มากิน มากิน สวยปะ งามเนาะโอ้พี่เห็นตีงามครับ เฮ้อ เมื่อข้าวออกรวงแล้ว เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว <laughs> เขาให้ออกรวงแล้วเขาให้กำลังออกรวงแล้ว เขาให้กำลังออกรวงแล้ว เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยว โบ้ย ถือเอาถือเอาถือเอา เอาให้มันทีละกัน มันก็ได้กินครบทุกตัวแล้วมึงปลาลูกกอกไงไป ว่าลงจุดนี้น้ำนะ เอ้ย เอาวันขึ้นโคก วันลงน้ำไหม อีกไม่นานเกินรอก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วออกรวงแล้ว ข้าวออกรวงแล้วเข้าให้เข้าให้ เขาให้ ออกรวงหมดแล้ว เอาไปเรื่อยๆ พนักงานให้อาหารปลา พนักงานให้อาหารปลา หลานก็อยากมานำ หลานก็ติดภูเขา มาตรงนี้ก็ได้นี่ โอ้ยสอนกอเขา สอนกอเขาวิทยากอทอกระต้า พี่น้องเลยเอาไปใกล้ๆก็ได้
เอาผมฮะ
อ้าวรองเท้าไม่มาด้วย เกิดไปจากมากับคน เสร็จแล้วมาเอาหญ้าออกจากคา มาเตรียมผืนดินจะปลูกผัก ตัว ผักทุกชนิดที่กินได้ ส่วนทางนี้ ใกล้น้ำดี <laughs> นี่มาบ้านเห็ดจุดนี้น้ำแน่นี่ เบิดไป เดี๋ยวลงไปนั่นเดี๋ยวไปกินของมันเอง นั่งอยู่มาพี่นั่ง มาส่วนทางนี้อีก ข้าวกำลังออกรวงอีกสัปดาห์เดียวก็ออกหมดสบาย <laughs> เอาพี่เอาอย่าไปบ้านเถอะกบสิกินนะพี่ มาปูตาสิ
เขาจะจับผีเสื้อ
งามบ่ งามบ่ งามเนาะดอกไม้ ดอกไม้งามบ่ดอกสโหนเขาเรียกว่าสโหนเล็กสโหนจิ๋ว ไม่ใช่สโหนใหญ่ถ้าสโหนใหญ่มันก็ ใหญ่ <laughs> อันนี้สโหนโอ้เด็กๆกับผีเสื้อมากหลายผีเสื้อกับเด็กๆพี่น้อง <laughs> ผีเสื้อกับเด็กๆวะ จำไม่ได้ดอก เราไปเอาตัวไงพี่ โอ้ ให้อาหารปลาพี่น้อง
แล้วจิ้มตัวนี้อยู่ใส่อะ
โอ้อยู่ในป่าเผาทั้งนั้น เมื่อล่ะ มะละกอ <laughs> ยายเอาไปตำแล้ว2 ลูกแล้ว
จำไม่ได้
ยายว่า
ตัวนี้อยู่ใส่ก่อนอะ
เดี๋ยวอยู่ป่าเพียป่าทั้งสวนป่าเผาเขาเพีย
ชื่อตาเนี่ย
แม่น
ชื่อน้ำใส่
บรรยากาศสดๆพี่น้องช่วง
มันอยู่ครับ
บ่ายๆที่บ้านสวนวัชรพล
เงียน หลักมาบุญกล้วย เอา
มาให้อาหารปลา
มันหลบพันกูเหียน
จนน้อยก็สิทำงานต่อ
เอามัน
ทำเดียวนิดน้อยมันแดดมื้อนี้แดดเด้พี่น้อง
อ้ากูเหียนเหรอ
มื้อวานฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้แดดเบิดมื้อแต่ว่าช่วงใกล้สิค่ำมันสงสัยอยู่นี่ สงสัยอาจจะตก
เอา
สงสัยตกแน่ๆครับบรรยากาศ
ไปไง
เอารองเท้าใส่มาหรือยังที่ เพราะว่าเสียได้ลงน้ำอีกแล้ว <laughs> มาพรีเซนเตอร์
มันที่
พรีเซนเตอร์ เดินระวังหนาม ตาพระท่านมาตัดตรงนี้มันน้ำไหล น้ำเยอะไม่ยาลาบ แต่มัน ก็ยัง เหี่ยวกับบ่เปียงบ่ตายหรอก ถือน้ำบ่ได้มันสำปะหลัง โอ้ยน้ำก็หลายโพดหลายโพดเนาะพี่น้อง <laughs> ไปออกก่อนออกก่อนพรีเซนเตอร์มาอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปจับมันบาป แต่ไปจับอยู่กระท่อม ผีเสื้อกับเด็กน้อย มันบ่แดดก็ถอดหมวกออกลูกก็ได้ถอดถือเอานั่น หันหน้ามายิ้มอย่างน้อยนั่นเถอะ หันหน้ามายิ้มดู หันหน้ามายิ้ม เจ็ด หันหน้ามายิ้ม อยากอายสาวติ <laughs> จังน้อย วีนามาเข้าไงนี่ก็ ลูกหลานเขาคือแล้วนี่อยู่ป้าปลาเข้าเลยพี่น้อง มันเป็นความสุขตัว เขาเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อหลานนั่นสิแหล้ว เขาก็มามันมาซื้อน้ำปลาน้ำดงไป <laughs> เอาเลยสู้เลย กำลังถ่วมหัว <laughs> เขาก็เป็นผู้มาปลูกเนี่ย นี่มันก็ใหญ่แล้วโอ้อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดมันสิสูญ มาย่างโซนพี่ ย่างโซนพี่ปะ โอ้ยอย่าไปตำแม่มดงามสิไหลแตนก็สิมี มาโอ้ มันจะเป็นต้นผู ทางนั้นมีน้ำถอยมานี่ โอ้ตามภาษาเนาะ มาพี่เอาหมดไหลหมดไหล
อ้าวพวกมันฟันฝา
หมดเยอะเอ้ยมันน้ำมี
มันโผล่ไปสาม
ช่วงบ่ายๆอาจจะตกฝน ช่วงบ่ายๆฝนอาจจะตกเนาะ
ฟมันติ
ตามภาษาเด็กหน่อยเนาะ มันก็มันเพราะมัน <laughs> ไล่เดียงสา โอ้ปีนี้ว่าแรงกับว่าแรงนะพี่น้อง
มันอยู่นี่บ่
เฮ้ยเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ยอดใหม่ขึ้นแล้ว ต้นนี้ไอ้ปัวตายหรอก
ตาผีเสื้อใหญ่ๆมัน
เดี๋ยว พุ่นอยู่ทางพี่ ผีเสื้อไงผีเสื้อยักษ์ ผีเสื้อยักษ์
ผีเสื้อยักษ์ครับผม
ผีเสื้อยักษ์ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ที่ไทย ลงช่อง YouTube เพราะเป็นช่องเดียวนี่คือช่อง YouTube ไม่ใช่ช่องเลียว เพื่อให้ FC เพื่อนเพื่อนพี่น้องผู้ชอบมักการเกษตร ให้มีกำลังใจในการปลูกต้นไม้ต้นไร ของผมมันมีบักพร้าวน้ำหอมแต่ก็ไม่ ผลที่รับประทานได้ทุกชนิด นี่ไม่ได้ปลูกยากดอกมะเขือขึ้น มะเขือกรอบ โอ้ ระวังแตนนะ เออ สิ้น มื้อนี้ก็สิพ่นสารเคมีให้ต้นองุ่น เพราะว่าต้นองุ่น นี่ เออ นี่แหละต้นกำลังปลงยอดเด็ด แต่ตัดแต่งแล้ว ปลงยอดแล้ว เอา ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง เพื่อนๆ เอฟซีเด้อ สำบายดีในช่วงนี้ ขอบคุณ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดข่าวสารสาระดีๆ ที่ผมลงทุกมื้อทุกเว็น สำบายดี บ๊ายบายมื้อนี้ครับผม